สวัสดีค่ะพบกับเซลล์ผึ้งจากเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ลูกค้าวันนี้ผึ้งจะพาลูกค้ามาชม Isuzu New 7 นะคะ เครื่อง 3.0 นะคะแพลทินั่มนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 09 ค่ะ ลูกค้าท่านไหนค่ะ อยากมีรถครอบครัวขับ สบายๆนะคะผ่อนสบายๆแนะนำคันนี้เลยนะคะ นี่ ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้า เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เราไปชมตัวรถกันก่อนอื่นนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเซลล์ผึ้งและปฏิพัทธ์ออโต้ด้วยนะคะ หน้าไฟนะคะ คันนี้มีไฟตัดหมอกนะคะกระจังหน้าเดิมๆเลยนะคะ สีเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ มาพร้อมกับแม็กและยางอย่างนี้เลยนะคะ สภาพสวยๆอย่างนี้เลยมีบันไดให้นะคะ 3.0 นะคะ โลโก้จากศูนย์เลยนะคะ ลูกค้า สีเดิมจากโรงงานไม่มีน้ำท่วมไม่มีไฟไหม้ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ นี่ ภายในสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า เบาะหลังพับได้นะคะ ตัวนี้ มีแอร์เห็นไหมคะ ทั้งโซนที่2และโซนที่3นะคะ ที่วางที่พักนะคะ ที่พักแก้วน้ำ นี่ ราคาเบาๆนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดกับเราก่อนได้นะคะ กระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าเกียร์ออโต้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย ภายใน เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ลูกค้า นี่ เห็นไหมคะ สวยๆอย่างนี้เลย มีช่องแอร์เห็นไหมคะ ช่องแอร์ เรามีให้ ทั้งด้าน อะไรที่นั่งที่2กับที่3มีแอร์ให้นะคะ ลูกค้า สภาพสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะทักมาคุยอะไรกับเราก่อนได้นะคะ เดี๋ยวผึ้งทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผึ้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ